ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า เปิดเสื้อยืดแขนยาวอีกแล้วจ้า ใครชอบเสื้อยืดแขนยาวไซส์เล็กจัดรุ่นนี้ไปเลย ไซส์ไม่ใหญ่ค่ะ ใครหาไซส์ไม่ใหญ่นะคะ ชุดนอนพี่สุเหรอยังเลยพี่สุจ๋า ยังมิมาเลย เดี๋ยวติ๊งหน่องไปนะ <laughs>
ใช่โลกจ้า
วันนี้ลูกค้าแบบมีหลายคนถามมานะคะ เสื้อยืดแขนยาว เปิดให้นะคะ ป้ายโลกนะคะ รุ่นนี้ไซส์ไม่ใหญ่นะ เจนอ่านคอมเมนต์ให้หน่อย ดูกล้องให้หนูด้วย ไซส์ไม่ใหญ่ ผ้าสะอาด สีสด อุ้ย แขนต่อ
ป้ายห้อยเลยตัวนี้
สามพันสามเท่านั้นจ้า อุ้ยเนี่ย เห็นปะแขนต่อแขนสามส่วน เอาไปคัดทำราคานะพี่นะ อุ้ยเนี่ยดูสิ ใครเอารีวิวพิมพ์ได้เลยนะจ๊ะ กระสอบรีวิว สามพันสามร้อย ส่งฟรี ผ้าดีลูกค้า ผ้าสะอาด รุ่นเนี้ย สกรีนยังดีอยู่เลยนะคะ ขายง่ายค่ะ โอ้ดูดิ สภาพดีเลย เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียเฉลี่ยให้น้อยนะ ป้ายนี้นะคะ สำหรับคนที่เน้นงานสะอาด ไซส์ไม่ใหญ่เล่นได้เลย อุ้ย <laughs> สีสดๆเลยจ้า โอเค ขอบคุณค่ะ
มันเรียกไปทางไหนนะ
<laughs> อุ้ย มัดย้อม ลูกค้า ตัวนี้แก๊ปหล่อๆเลย ตัวนี้สีหล่อมาก ลูกค้าผ้าดีจังเลย แก๊ปเนี่ย ป้ายนี้วันนั้นนับได้กี่ร้อยตัวนะ ร้อยเก้าสิบตัวลูกค้ารีวิวรอบที่แล้วนับได้ร้อยเก้าสิบตัวเลยนะ ป้ายนี้เพราะว่าเขาไซส์ไซส์ไม่ใหญ่นะคะ
สีเขียวนี่สวยว่ะ
อืม
งานปัก
ก็จะมีประมาณแบบ S M L X L อ่ะลูกค้าป้ายนี้นะคะ ใครเอารีวิวแจ้งน้องนะ ใครเอากระสอบใหม่ก็สั่งกันเข้ามาได้เลย ของมาลงเยอะอยู่นะคะ ตู้นี้มาเยอะอยู่
สวยๆจ้า
ขอบคุณค่ะ เนี่ยเห็นปะ งานดีลูกค้าผ้าใส่สบายนะคะ โหดูดิ สกรีนดีอ่ะ สกรีนยังสดยังแน่นอยู่เลยลูกค้า ใครชอบสภาพแบบนี้นะคะต้องจัดเลย
อันนี้ดีกว่า
ต้นเดือนแล้วเนาะ รีบสั่งไปขายกันได้เลยนะคะ อุ้ยดูดิ สีสดสกรีนแน่นก็ขายง่ายสบายๆแล้วคุณพี่ ต้นทุนสิบกว่าบาทนะจ๊ะ ต้นทุนไม่ถึงยี่สิบนะ ขายง่ายนะคะ <coughs> โอ้ย
ขายแมวด้วย
มาแกะ มาแกะ มาหาแกะ
โชว์หุ่น โชว์หุ่น
อืม ดูดิ สภาพสวยนะ ลูกค้าสภาพดีอ่ะ
อ้าวแพท ไปอยู่ตรงปกเสื้อซะแล้ว
อะไร
พี่เจน
<laughs> พี่เจนบู
ต้องการอะไรเนี่ย
บูลลี่
เออ
บูลลี่เก่ง
เสื้อยืดญี่ปุ่นชาย สี่สิบห้าโลมีไหมคะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีเลยค่ะ งานญี่ปุ่นไม่มีเลยเอ้ยมี
มีแขนสั้นไหมคะ
เสื้อยืดแขนสั้นมีค่ะ เออ เสื้อยืดแขนสั้น เสื้อยืดแขนสั้นมีลูกค้า เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไว้ต้องรีวิว
เก้าร้อยเก้าสิบจะมาอีกไหมคะ
มาค่ะ เดือนหน้าค่ะลูกค้า แต่ยังบอกวันไม่ได้นะ
เมื่อยอ่ะพี่เจน แค่นี้ก็เมื่อยขาแล้ว
ไม่เป็นไรอ่ะ
คนแก่ไง
โอเค
ไม่พี่เจนอ่ะ
ใช่เหรอ
<laughs>
พี่รีวิวพี่ก็ไม่ขนาดนี้นะ
หรอ เออทำไมหนูขนาดนี้วะ
แก๊ปอีก
แก่แล้ว
หนูขายาว
แล้ว
แก่แล้วอย่างนี้แหละ
เธอจะบอกว่าพี่เจนขาสั้นเหรอคะ
No ฉันยังไม่ได้พูด
พี่เจนแพท
มุก คิดอะไรอยู่ในใจอะ
แพทหมายความว่าพี่เจนอะขาสั้น
โอ้ยก็ไม่เท่าไหร่หรอก
มุก <laughs> มุกเนี่ยคิดก่อนเลยนะเนี่ย
เราต้องพูดไปก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเราโดน
เก็บก็ได้ค่ะ
ใครจะเอาเสื้อยืดแขนสั้นนะคะ มีเบอร์หนึ่ง หกพันห้า เบอร์สอง สี่พันเก้า เบอร์สาม สี่พันห้า นะคะ สำหรับเสื้อยืดแขนสั้นนะ
โอ้ยเดินอะไรหนา
โอ้ย เดินบ่อยจังเลยลูก
เดินขนาดนี้กวักเรียกลูกค้าเลย
เออ
มา
แบบเป็นแบบ
มานั่งตรงนี้ กวัก นั่งตรงนี้
แต่ถ้าใครจะเอาเสื้อยืดแขนยาวก็
นั่งลง
สามพันสามร้อย
โอเค
จ้า
ทำมือกวักด้วย
เนี่ย ไม้แก้ว อย่างเงี้ยหล่อนะ
พี่เจนถ้ามันกวักได้แบบที่หนูบอกทำไงเดี๋ยว
อุ้ย
มาริลินมาโร
แม่ แม่ แม่มันละลีน
ใส่ช่องนี้ แหลม
มานี่แหลม
แรมเอาอีกแล้ว
ใครอยากได้สดสดสะอาดสะอาดมาทางนี้เลยจ้านี่เลย
มานี่เร็วมาอะไร
อุ้ย เก๋ๆวะ จัดไปราคาเบา ได้ทุกตัวนะลูกค้าใครจะเอาสั่งมา
หมามาแล้ว
อู้สีสดจังเลย เนี่ยสกรีนยัง แน่นหนึบอยู่เลยค่ะ
<laughs>
ผ้าดีเลยแหละ
กูดลัก
ป้ายนี้นะ เน้นผ้าใหม่
จะเปิดแขนสั้นไหมคะ
ผ้าสด ไม่ได้เปิดค่ะลูกค้าวันนี้ไม่ได้เปิดนะแขนสั้น เปิดไม่ทันแล้ว แขนสั้น แขนสั้นไม่ได้เปิดแล้วค่ะ วันหลังนะแขนสั้น อู้ยนี่ก็สวยจ้า ไม่รู้เปิดได้เปล่าแขนสั้น
ไม่พอมั้งแขนสั้นมีนิดเดียว
อืมลูกค้าคือจะบอกว่าแบบ มันมาแล้วทีเนี้ยลูกค้ารอเขาก็เอาสั่งสั่งกันแล้วมันก็ทำให้ของอ่ะมันเหลือจิ๊ดเดียวอย่างเงี้ย สามลูกเงี้ยสี่ลูกอย่างเงี้ย มันจะเปิด เปิดก็ไม่พอขาย ลูกค้าจะเอาเบอร์อะไรอ่ะเดี๋ยวเช็คของให้ อยากได้เบอร์อะไรจ้าเดี๋ยวเช็คของให้อยากได้เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สาม สกรีนสวยเนาะ มัดย้อมค่ะ อยากได้เบอร์ไหนแจ้งนะเดี๋ยวจะเช็คของให้นะคะ
เขียว
เขียว
ตา
<laughs>
ตาดำไม่ได้นอน
เนี่ย เมื่อกี้ลูกค้าก็เพิ่งจะสั่งไปสี่ลูกเสื้อยืดเพิ่งจะขึ้นรถเมื่อกี้ เอารูปให้ลูกค้าดูหน่อยพี่เจน เพิ่งจะส่งเสร็จเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีลูกค้าที่แบบเอาทีละสี่ลูกห้าลูกเนี้ยลูกค้ามันเลยทำให้แบบว่า ไม่ <laughs> ไม่พอรีวิวเรื่องของเรื่อง
อืมสีแบบ
อืม
สวยอะเนี่ยดูดิชมพูเนี้ยโหกับเขียวโห summer นี้ต้องใช่
อืมชมพูเขียวมิ้นเขียวมิ้น คืออยากรีวิวอยู่แต่ว่า มันไม่พอไง เพิ่งจะส่งขึ้นรถเมื่อกี้ลูกค้าส่งลาล่ามูฟไปเมื่อกี้สี่กระสอบเสื้อยืด เบอร์สองเบอร์สอง เมื่อกี้ลูกค้าเอาเบอร์สองไปนะคะ เดี๋ยวลองทักมานะคะเดี๋ยวจะเช็คให้ว่าเหลือ ป้ายไหน สำหรับแขนสั้นนะแต่แขนยาวก็เหลือป้ายนี้แหละ
มีรีวิวแขนสั้นไหมคะ
เบอร์อะไรอ่ะ ถามไว้หน่อยเบอร์อะไรคะค่ะเบอร์อะไร ลูกค้าพิมพ์เบอร์มานะแล้วเดี๋ยวจะได้ดูให้นะคะ เบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเบอร์สามดี เสื้อยืดคอกลมแขนสั้นมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามจ้า อุ้ยผ้าสะอาดอ่ะลูกค้า
เฮ้ยพ่อ พี่เจนดูดิมันจะขึ้นไปตรงไหน
มันจะกระโดดเหรอ
พี่เจนลองดิ โห
อุ้ย <laughs> โอ้ยตัวนี้หล่อจังเลย
ไม่ต้องเรียก
แดงสด
บานาน่ามีแต่ปีกหล่อ
อืม
ขาดขาดเสื้อ
สามพันสามส่งฟรีนะคะใครจะรับแจ้งนะ อาจจะไม่ได้รีวิวแล้วมั้งป้ายนี้ เยอะ <laughs> เยอะจัง <laughs> จำนวนตัวเขาจะเยอะกว่ารุ่นกว่าป้ายอื่นนะพี่เพราะว่าเขาเป็นไซส์เล็ก
ปลา
ดูดิโอ้หล่อๆเลย
เยอะจริง
อืม ผ้าสดๆเลยเนี่ย Adidas อันนี้คือเหลือกี่ลูกนะ สิบห้าลูกได้มั้ง ใครชอบจัดไปนะ ป้ายนี้หกเดือนมาหนึ่งครั้งนะคะ หกเดือนมาหนึ่งครั้ง ไม่ได้มาบ่อยๆ
พี่เจน <laughs>
อะไรวะ เอาไปให้ส่งต่อ
ไม่ได้เบานะหนักเลยอะ
<laughs>
อะไรแค่แมวเอง
เขาบอกให้อุ้ม
เกือบเกือบสิบโลนะ
โหแค่แมวเอง
ไม่เอาเดี๋ยวมันกลางเล็บใส่หนูทำไง
กา
<laughs>
แมวที่นี่อ่ะใจดีเธอ
แมวที่นี่ใจดี
เออไม่กางเล็บ อยากได้เบอร์อะไรแจ้งมานะจ๊ะลูกค้าเดี๋ยวดูให้นะ อืม เนี่ยบางตัวสกรีนแน่นๆ สกรีนลายสวยๆนะคะ แต่รุ่นนี้อย่างที่บอกมันไม่ได้เน้นหัว มันจะเน้นไปทางผ้าสด ใครชอบสดสะอาดไซส์เล็ก ไซส์ไม่ใหญ่มากอ่ะ เล่นรุ่นนี้ได้ แต่ใครอยากไปลุ้นหัวต้องเล่นซิมบ้านะคะ เนี่ย ใหม่ๆสดๆ แล้วก็ได้จำนวนตัวเยอะกว่าพวกป้ายแบบอื่นนะ ป้ายอื่นอาจจะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตัวใช่ไหม แต่ป้ายนี้ทะลุ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่ว่าราคาเดียวกันลูกค้าขาย สามพันสามร้อย เท่ากันนะคะ
สีแดงสดมาก
อืม สดสีสดรุ่นเนี้ย ป้ายเนี้ยสีสดผ้าสด ผ้าไม่ค่อยช้ำเท่าไหร่ ผ้ายังดีอยู่ อย่าบอกนะ
ใช่แล้วไง
<laughs> ออสแอดอะ
พ่นพ่นพ่น
ออสแอดอีกแล้วเหรอเรามีอะไรมา มาอีกวะ ที่เหลือเยอะๆบ้าง โอ้ยดูสิสกินสวยๆเลย สกินแบบ ยังไม่ลอกไม่ล่อน เอาไปรีดนิดนึงลูกค้า หรือไม่ก็เอาไปปล่อยให้มันคลายตัวนะคะ มันจะได้ เอ่อ ดูทรงง่ายกว่านี้นะ ตัวนี้แฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ขายง่ายลูกค้า ผ้าสะอาด ใครชอบเน้นสภาพอ่ะ เอาได้เลยรุ่นนี้ ใครเน้นสภาพนะคะ
เฮ้ยสีนี้สวยอะ
อืม
Forever หนูว่า
ใครเน้นผ้าสดผ้าใหม่ เอาเลย สามพันสามร้อยพอ เอา เอามา อ่ะ นี่นะ ป้าวางเลยจ้ะ แพตตี้
มาริลีน มอนโร
มาลาลีนมอนโร อ่ะ ใครจะเอาแคปหน้าจอทักมานะจ๊ะ สามพันสามร้อยจ้า ขอบคุณจ้า